นะครับวันนี้เรานั่งอยู่กับคุณหนุ่ยคุณวิศวัตนะครับนักวิเคราะห์ในกลุ่มธุรกิจพลังงานของเรานะครับ วันนี้มีประเด็นมาอัปเดตก็คือตัว GULF นะ
ใช่ครับ
GULF เนี่ยมีการลงนามในสัญญาซื้อขาย LNG กับโรงไฟฟ้าหินกองนะครับประเด็นตรงนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าการลงสัญญาซื้อขายตรงนี้มันจะส่งผลบวกกับ GULF เยอะไหมเพราะในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้น GULF หรือโรงไฟฟ้าตัวอื่นเนี่ยมันก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับเชิญเลยครับคุณหนุ่ยครับ
ครับก็ GULF มีแจ้งตลาดก็เขาไปลงนามสัญญา LNG contract นะครับสำหรับโรงไฟฟ้าหินกองอันนี้เนี่ย ปริมาณที่ secure เนี่ยประมาณ 0.5 ล้านตันก็คือ secure สำหรับ operation ของโรงไฟฟ้าหินกองเนี่ยสำหรับปีหน้าเนี่ยเต็มปีเนี่ยได้สำหรับ first unit เขาจะ COD first unit เนี่ยช่วงเดือนมีนาปีหน้านะครับอันนี้ 0.5 ล้านตันเนี่ย ก็น่าจะใช้หมดภายในปีหน้านะครับโดยหลังจากนี้เนี่ยเขาหลังจากถ้ามองข้ามช็อตไปนะครับตั้งแต่ operation ปีที่2เนี่ย unit ที่2เขาจะขึ้นปีมีนาปี 2025 นะครับเขาก็คงจะมีการ ลงนามสัญญา LNG contract เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าระยะเวลาสัญญาเนี่ยอาจจะขยายยาวขึ้นนะครับอาจจะประมาณ 3-5 ปีหรือว่าเกิน 5 ปีนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามกันแต่คิดว่าน่าจะมีการประกาศเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ โดย ตัว first shipment ของ LNG เนี่ยจะเริ่มเข้ามาเนี่ยประมาณเดือนมีนาปีหน้าซึ่งเป็น timing ในการ COD พอดีนะครับทำไมข่าวเรื่องนี้ถึงค่อนข้างสำคัญเพราะว่าโรงไฟฟ้าหินกองเนี่ยมันก็ถือหุ้น GULF กับราชบุรีเนี่ยก็ถือหุ้นกันคนละครึ่งนะครับเป็นโรงไฟฟ้า IPP โรงแรกนะครับที่ มีการใช้เชื้อเพลิงจาก LNG source เนี่ย 100% เลยนะครับไม่ได้ซื้อจากปตท.ซึ่งแตกต่างจากสัญญาเดิมๆนะครับก็ แก๊สจากปตท.เนี่ยจะใช้ในช่วงแค่ test run เท่านั้นนะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับกราฟจากกระแสข่าวราคาปรับตัวลดลงมาเนี่ยจากการแทรกแซงค่าไฟหรือการลดค่า FT เนี่ยเรามองว่าผลกระทบต่อกราฟเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับก็เพราะว่าสัดส่วน SPP เนี่ยบนกำลังการผลิตปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณ 20% ของกำลังการผลิตทั้งหมดอีกประมาณ 70% เนี่ยเป็น IPP นะครับซึ่งมันไม่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้นะครับคิดว่า น่าจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับส่วน Key Catalyst ในระยะสั้นเนี่ยมองว่าเป็นการลงนามสัญญา contract ที่เขา bid ใน renewable bidding quota ประมาณ 5.2 กิกะวัตต์เนี่ย GULF ชนะประมาณเกือบๆ2กิกะวัตต์เนี่ยน่าจะหลังจากจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยน่าจะมีpositive momentum ในการเร่งเซ็นสัญญาเพื่อให้ COD ทันตั้งแต่ปีหน้านะครับ
ครับ
ก็ consensus ให้ target อยู่ประมาณ50 58 บาทนะครับเดี๋ยวขอหน้าถัดไปนิดนึงครับ ก็ถ้าสมมติว่าได้กำลังการผลิตมาเติมเนี่ยประมาณ2กิกะวัตต์เนี่ยมันก็จะทยอย COD ตั้งแต่ปี 2024 ถึง 2030 นะครับก็จะ add on จาก Projection เดิมที่มองว่าตอนนี้ปัจจุบันมัน6กิกแล้วก็ไปประมาณ 2030 ที่มัน9กิกก็เติมมาอีกประมาณสักจาก9ก็คงเป็นประมาณ12 11 12กิกนะครับประมาณนั้นนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับกราฟครับ
นะครับถ้าเราดูจากภาพตรงนี้ที่คุณหนุ่ยฉายขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเมกะวัตต์ ที่เป็นequity
ครับ
capacity ด้วยนะอันนี้คือเป็นส่วนที่ GULF ถือเองด้วยนะ
สัดส่วนตามสัดส่วนผู้ถือหุ้นแล้วของกราฟเอง
ครับก็ จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคือจาก 6,000 เมกะวัตต์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จะขึ้นเป็น 8,000 ในปีหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็จะขึ้นเป็น 9,000 ในอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าโอ้ก็ขึ้นเกือบ 50% นะ
แล้วก็ยังมีอีก2กิกะวัตต์จาก renewable bidding ในประเทศอีก
นะครับแต่ทีเนี้ยนักลงทุนมีความสงสัยนิดนึงว่าเราใช้ก๊าซ LNG เนี่ยเกือบ 100% ในการผลิตของโรงไฟฟ้าหินกองไอ้หินกองตัวเนี้ย กำลังการผลิตเท่าไหร่ครับ
กำลังการผลิต 1,400 เมกะวัตต์ครับ
1,400 เมกะวัตต์แล้วเราใช้ LNG ทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีความมั่นใจในเรื่องของการ secure วัตถุดิบอย่างนี้ยังไงอ่ะคุณหน่วย
ก็คิดว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็จะเซ็นเป็นระยะยาวสัญญา LNG ปกติก็จะทำ 3-5 ปีอยู่แล้วครับแล้วก็บนการ
ครับ
index ราคาถ้า ดูในตลาดเอเชียบ้านเราก็จะเป็นราคา JKM นะครับซึ่งเป็นราคา
อืม
Public อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้ราคาตรงนี้เป็นราคาอ้างอิงซึ่งกกพ.ก็น่าจะมีเงื่อนไขที่อนุมัติ ตามเงื่อนไขสัญญาตรงนี้ไปแล้วนะครับคิดว่าราคาโครงสร้างราคาเนี่ยน่าจะเป็นราคา JKM แบบมี discount ลงมาครับทำให้ราคาโครงสร้างโดยรวมเนี่ยถูกกว่าการใช้แก๊สในประเทศนะครับ
โอเคณปัจจุบันเนี่ยถูกกว่าแก๊สในประเทศแต่ถ้าเทียบกับถ่านหินเนี่ย บนต้นทุนเดียวกันเนี่ยบนไอ้กำลังการผลิตเดียวกันเนี่ย ระหว่าง LNG กับถ่านหินเนี่ยไหนถูกกว่ากัน
ถ่านหินก็ยังถูกกว่าเพราะวันนี้ถ่านหินมันอยู่ระดับแค่100เหรียญเองครับ
และถ้าในอนาคตไอ้เจ้าตัวราคา LNG เนี่ยมันดันสูงขึ้นกว่าในปัจจุบันแบบมีนัยสำคัญคล้ายๆกับช่วงที่เกิดสงครามยูเครนอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเป็นปัญหากับ GULF ไหมในการผลิต
ไม่ได้เป็นอาจจะเป็นปัญหาตรงที่ว่ารัฐอาจจะไม่ได้เรียกโหลดให้รันครับแต่เขาก็ยังได้ค่า availability payment เหมือนเดิมแต่คิดว่าบนโครงสร้างสัญญาเนี่ยมันน่าจะเป็นการ
คือ
index ย้อนหลังบนอาจจะราคาน้ำมันหรือว่ามีหลายๆ factor เข้ามาด้วยกันทำให้ impact ที่เราจะเห็นต่อการปรับตัวขึ้นของราคา LNG ในสูตรในสัญญาเนี่ยมันค่อนข้างช้ากว่าครับ
ก็คือ take or pay ใช่ไหม
ใช่ครับ take or pay
ก็คือ ไม่ได้ผลิตก็จ่าย
จ่ายอยู่ดีครับ
<laughs> นะครับมันจะเป็นปัญหาให้ประชาชนเรียกร้องอีกไหมในอนาคตกรณี take or pay ตอนนี้
จริงๆค่า availability payment ถ้าตาม
สัญญา
สัญญาเนี่ยก็คือมันก็คือเป็นการที่เขาสะท้อนต้นทุนการลงทุนโครงการอย่างเช่นตั้งแต่มูลค่าการก่อสร้างสัญญาที่เขาต้องเอาเงินไปจ่ายคืนหนี้ให้กับ แบงก์ตอนที่เขาก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะกู้ประมาณสัก
อืม
70-75% อยู่แล้วครับ
นะครับอ่ะประเด็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็น concern ที่นักลงทุนเนี่ยมีการวิตกกังวลกันอยู่นะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็คงจะค่อยๆคลี่คลายไปแหละ
ใช่ครับเดี๋ยวความชัดเจนน่าจะทราบอาทิตย์นี้ว่ารัฐบาลจะ
นะครับ
ใช้วิธีไหนในการลดค่าไฟนะครับ
นะครับ <coughs> นะโทษทีนะครับพอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ไม่ค่อยสบายกันเท่าไหร่นะครับอ่ะวันนี้สรุปนิดนึงครับคุณหนุ่ยตัว GULF เรายังชอบอยู่ไหมถ้าเทียบกันระหว่าง GPSC กับ B-Grim นะครับเราชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็แนะนำซื้อตัวไหนครับ
ครับถ้าแนะนำซื้อก็ซื้อเป็น GULF นะครับตัวเดียวเลยครับเพราะว่า GPSC กับ BGRIM อาจจะยังมีความเสี่ยงเรื่อง การปรับลดค่า FT อยู่ในระยะสั้นนะครับก็คิดว่า GULF น่าจะปลอดภัยกว่าครับ
ถ้าให้เทียบระหว่าง GPSC B-Grim เนี่ยใครมีสัดส่วน SPP สูงที่สุด
SPP BGRIM จะสูงกว่าครับค่อนข้าง 80-90% เลยครับ SPP ในขณะที่ GPSC อยู่ประมาณสัก 50-60% ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรียง ranking นะถ้าหากรัฐบาลมีการเก็บค่า FT จริงๆเนี่ยคนแรกที่จะโดนก็คือ B-Grim
BGRIM ครับ
เยอะสุดรองมาคือ GPSC
แต่อาจจะ
แล้วก็
ถ้า earning sensitivity เนี่ยใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะครับแต่น้อยสุดคือ GULF
ใช่ครับ
เพราะว่า GULF มีแค่ 20%
ใช่ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ คุณหนุ่ยก็แนะนำตัว GULF นะครับให้ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะครับคุณหนุ่ยครับ
ตาม consensus 58 บาทครับ
58 บาทนะครับสำหรับตัว GULF นะครับตัวนี้เรายังไม่ได้เป็น initiate ออกมานะครับอันนี้เป็นการ
ใช่ครับเดี๋ยว
เอาข่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนฟังนะครับว่าไอการเซ็นสัญญาตรงนี้มันเป็นบวกหรือเป็นลบหรือว่าแนวโน้มในอนาคตของ GULF เนี่ยมันดียังไงนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหนุ่ยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
นะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านนักลงทุนด้วยครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามช่วงที่4ของรายการในวันนี้นะครับเป็นช่วงพูดคุยกับอาจารย์กัตนะครับเดี๋ยวอาจารย์กัตก็จะมาตอบให้ท่านทุกคำถามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นทองคำทีเฟกนะครับตอบทุกคำถามจริงๆนะมีอยู่รายการเดียวนี่แหละนะครับที่ตอบทุกคำถามขนาดนี้